ถ้าเราฟังไลฟ์บอลนี่จะรู้เลย เราต้องพูดยังไง แล้วจะเก่งขึ้นเอง ดีกว่าเราทำแบบวันๆ เขาไม่ได้จบนะคะ อันนี้หนูฝากเลยค่ะ หนูฝากเลยค่ะ ลองทำให้ดูนะคะ ถ้าหนูเป็นคนไทยนี่นะ หนูจะทำได้แค่ไหนอะ หนูจะสู้ หนูอยากเป็นคนไทยมากๆ ค่ะ ตอนนี้อะ อยากเป็นคนไทยมากเลย เพราะว่าคนไทยเขาฟังออก หนูทำได้ขนาดที่หนูพูดไทยไม่ชัด เขียนไม่ได้ หนูทำได้ขนาดนี้ ถ้าหนูเป็นคนไทยเหรอคะ เราคิดดู ใช่ไหม แล้วคนไทยไง พี่ๆ เพื่อนๆ ไง ทำไมอยู่ตรงนี้อ่ะ ทำไมไม่ลุกขึ้นสู้เหมือนหนูเหรอคะ หนูไม่เข้าใจ หนูก็เลยอยากจะฝากว่า สู้ ถ้าคนที่สู้ไง พระเจ้าเขาจะเห็นใจเรา ก็จะให้เราได้แน่นอนอยู่แล้ว คือแบบหนูรู้เลยว่า คือแบบคนที่ไม่ได้ไง เขาคิดมาก แล้วเขาไม่ได้ทำจริงๆ แล้วก็ฝันแล้วก็ไม่ได้จบ อันเนี้ยไม่ได้แน่นอนค่ะ รู้ตัวเองไหมคะว่าตอนนี้เราไม่ได้ใช่ไหม เราได้น้อย แล้วเราทำตัวยังไง ดูตัวเองก่อนค่ะ ดูตัวเองว่าเราทำยังไง เราทำยังไง ตอนนี้เราทำตัวยังไง เราก็ต้องดูตัวเองก่อนว่า เออ แล้วก็ mindset พร้อมหรือยัง ถ้าไม่เรียนรู้พร้อมนี่นะ ไม่ได้ค่ะ ดูหนูนะคะ หนูได้แล้ว หนูได้แล้ว คนที่ใช้แรงงานได้แค่วันละ 300 บาท แรงงานต่างด้าวนะคะ ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าจะได้ เมื่อก่อนได้แค่เดือนละหมื่นนะคะ เดือนละหมื่น อันนี้ได้วันละ 50,000 60,000 และก็เดือนที่แล้วหนูได้ 600,000 กว่านะคะ มีที่ไหนคะ ในโลกนี้ไง หนูจะบอกว่ามีที่ไหนคะ งานแบบนี้ไง คนพม่านะคะ คนพม่าคนหนึ่งอะทำได้ขนาดนี้ ดูนะคะ ดูตัวอย่าง ถ้าหนูเป็นคนไทย หนูจะทำได้แค่ไหนใช่ไหม หนูก็เลยอยากจะบอกพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกๆ คน คนไทยทุกๆ คนเลยว่า พม่าคนหนึ่งทำได้ยังไง ยอมได้ยังไงอะ ยอมได้ยังไง คนไทยยอมหนูได้ยังไงอะ สู้เลย สู้ คือแบบเก่งกว่าหนูเลย สู้เลยค่ะ หนูพูดไม่ชัดแล้วก็อ่านไม่ออก หนูทำได้ขนาดนี้ไง แล้วทำไมไม่สู้หรอคะ สู้ สู้เต็มที่เลยค่ะ ใช่ไหม แล้วเวลาพวกพี่คิดว่า โอ้ย จะยากไหมนี่ ดูหน้าหนูเลย เฮ คือแบบดูหน้าหนูก็ อุ้ย น้องโบทำได้ แล้วทำไมเราเป็นคนไทยจะทำไม่ได้วะ คิดแบบนี้ค่ะ คิดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะได้แน่นอนค่ะ คือแบบเราไม่ต้องคิด เราไม่ต้องดูคนข้างล่างว่า อุ้ย คนนี้ก็ทำไม่ได้ เราก็ทำไม่ได้ ก็เหมือนกัน ขนาดเขาทำไม่ได้ เราก็ไม่ได้หรอก ไม่ต้องดูข้างล่างค่ะ ไม่ต้องดูคนข้างล่าง ไม่ต้องดูคนที่ ลังเล คนที่ขี้สงสัยไม่ต้องดูกับเขา คนที่ขี้สงสัยไม่ต้องคุยกับเขาค่ะ ถ้าเราคุยกับเขานี่ เราก็คือแบบใจจะเหมือนเขาเลย ใช่ไหม แล้วก็ต้องคุยกับคนเก่งๆ แล้วก็ต้องหาเรียนรู้ คือแบบไม่ต้องเอาเวลาว่างๆ เลย คือแบบเรียนรู้ตลอดเนาะ เรียนรู้ตลอด อีกหน่อยก็จะเก่งเหมือนบอส เพื่อทุกๆ คน เพื่อนี่ไง อย่าลังเล อย่าขี้สงสัยอยู่นั่นแหละ คนพม่าทำได้ขนาดนี้ แล้วคนไทยก็อย่าคิดอยู่นั่นแหละ เสียเวลามากเลย ถ้าหนูเป็นคนไทยเนี่ยนะคะ หนูก็เลยอยากจะฝากว่าจดไลน์ทุกไลน์ของบอสนะคะ แล้วก็ทำตาม มี mindset พร้อมก่อน แล้วก็ความคิดสำคัญที่สุดนะคะ ถ้าขาดความคิดลังเล ขี้สงสัยนี่ คนนี้ใช้ไม่ได้ค่ะ แล้วก็ต้องคิด คือแบบเราคิดยังไงก็ได้ยังไงค่ะ ถ้าเราคิดอยากได้ก็ได้จริงๆ ถ้าเราคิดว่าได้แน่นอนก็ได้จริงๆ นะคะ อันนี้เราดู แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนาะ แล้วข้อที่ 3 ก็คือ จดว่าวันนี้จะทำยังไงเนาะ วันนี้จะทำยังไง ตื่นขึ้นมาจะทำยังไง ตื่นขึ้นมา 7 โมงเช้าทำยังไง แล้วก็ 8 โมงจะทำอะไร อ๋อ ตอนเที่ยงเรามีธุระ โอเค แล้วก็กลับมาบ่าย 2 ก็จะทำอะไร จดทุกอย่างค่ะ แล้วจะเก่งขึ้นเองนะคะ ลองดูนะคะ จะเก่งขึ้นเองค่ะ หนูไม่รู้ว่าเขาจะฟังออกไหม <laughs> เกรงใจมากๆ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ